何やってんだ。何やってんだ。
เอาเลยครับก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผมปาล์มโตะนะครับในเกม Slam Dunk Mobile นั่นเองนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับก็ได้มีกิจกรรมเข้ามาใหม่นะครับ เพราะว่าตัวใหม่เข้ามานั่นเองนะครับนั่นก็คือฮาเซกาวะคาซุชินะครับ ซึ่งเป็นตัวละคร ของทีมโชโยนะครับ แล้วก็เป็นตำแหน่ง SF นะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมารีวิวเขาคร่าวๆกันนะครับ ว่ามี skill แล้วก็พรสวรรค์อะไรบ้างนะครับไปดูกันเลยดู โอเค ก็ status โดยรวมนะครับผมจะสรุปให้เลยก็คือเขาเป็นคนที่ชูตกลางเนี่ยเท่ากับลิงเลย ถือว่าทำแต้มได้อยู่นะครับ แต่ว่าก็ยังไม่เท่าลูคาว่านะครับลูคาว่าชูตกลางเนี่ยจะเยอะกว่า ส่วนเรื่องของการรบกวนเนี่ยก็ปานกลางนะครับ ก็ถือว่าพอชูตกลางได้ก็เป็นตำแหน่งที่ชูตกลางได้นะครับ ทั้งส่วนของด้านการบล็อกเนี่ยก็จะอยู่ที่ 90 นะครับเขาก็จะโดดเด่นเรื่องนี้มากที่สุดเลยนะครับนั่นก็คือเรื่องการบล็อกของเขานะครับ ถือว่าแบบเป็น small forward ที่บล็อกเยอะมากเลยนะครับหรือว่าพอๆกับลิงวะ เดี๋ยวผมขอดูของลิงก่อนนะครับ ของลิงเนี่ยจะ 86 นะครับ เอ้ยน้อยกว่านะเนี่ย ถ้าเกิดให้ผมสรุปก็คือเขาชูตกลางแม่นกว่านะครับ มาดูทางด้านของร่างกายของเขาหน่อยนะครับ เขาสูง 190 นะครับ ซึ่งมัธยมโชโยเนี่ยเป็นโรงเรียนที่เรียกได้ว่านักบาสนะครับ สูงกันมากเลยนะครับ มันจะมีในอนิเมะที่ว่าตอนที่ไปสู้กับโชคูนะครับ คือแบบสูงกว่าทีมของโชคูทุกคนเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูพรสวรรค์กันบ้างดีกว่านะครับ โอเค ตอนนี้เรามาถึงหน้า skill แล้วนะครับ เราจะมาดูกันที่ skill แรกกันก่อนเลยนะครับ เดี๋ยวอีก3 skill เนี่ยเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูในพรสวรรค์เอาละกัน โอเค jump shoot สายฟ้านะครับแม้ท่าแรกเลยนะครับ จะเป็นท่าที่ เรียกได้ว่าคล้ายๆแว่นเลยนะครับ จะอยู่ประมาณวงประมาณนี้นะครับ แล้วก็ชูตได้เลยนะครับ ผมไม่เข้าใจว่ามัน เนี่ยชูตปกติมันเร็วมันช้ากว่าอะไรอย่างงี้กว่าท่าแรกหรือเปล่า อันนี้แบบ มันดูลื่นดีอะครับปุ๊บ ก็ไม่มีอะไรมากครับ ต่อไปนะเป็น skill ถอยหลังรับบอลนะครับ เดี๋ยวเราส่งบอลให้แว่นคุงก่อนนะครับ เฮ้ยจุ๊บเฮือ โอ้โห ส่งสวยขนาดนั้นไม่ลงได้ไงวะเนี่ย เฮ้ยจุ๊บเฮือโอเคนะครับ ซึ่งผมน่าจะพอรู้หลักของท่านี้นิดนึงก็คือ ผมคิดว่านะ ถ้าเกิดเรายืนอยู่ในเนี่ย มีโอกาสที่เราจะโดนตบเยอะนะครับ ให้ผมแนะนำให้เล่นขอบนอกๆเลยนะครับ ดูครับสมมติว่าถ้าเกิดเราอยู่ข้างในอย่างเงี้ย เอ้ยอย่าพึ่งดิ เอากลับไป เฮ้ยชึบมันก็จะถอยมาแค่นิดเดียวใช่ไหมครับ แต่ถ้าเกิดสมมติว่าเราอยู่แบบขอบๆเลยล่ะ นี่คือแบบมันเกือบ3แต้มเลยนะครับซึ่ง เขาอาจจะคิดว่าเราชูต3แต้มแต่จริงๆเราชูต2ครับปุ๊บ เนี่ยครับผมว่าแนะนำให้เล่นประมาณขอบๆเลยแล้วกันนะครับมาดูท่าต่อไปกันดีกว่าเฮ้ยเสียงเหน่อหายไปไหนแล้วเสียงเหน่อหายไปไหน อย่างนี้ต้องเช็คให้ละเอียดโอเคครับท่าต่อไปจะเป็นการบล็อกนะครับบล็อกสายฟ้านั่นเองนะครับ
上等だ。
เฮ้ยจุ๊บ เหมือนจะจิ้มตามากกว่าท่านี้ผมว่า เฮ้ยจุ๊บ ก็ น่าจะผมว่ามันน่าจะไปอัพแบบถ้าเกิดพรสวรรค์มันก็จะไกลขึ้นอะไรดีขึ้นผมว่าอย่างนี้นะ เฮ้ยจุ๊บ เหมือนท่าจิ้มตานะครับจะชูดเหรอจิ้มเข้าให้อะไรประมาณนี้ส่วนอันตีนะครับถือว่าเป็นอะไรที่เท่มากเลยนะครับเฮ้ยจุ๊บนี่เป็นไงตบปิวเลยเราวิ่งมาแต่ไกลๆตบไกลๆได้นะเดี๋ยวดูประมาณครึ่งนี้ครับ โหไม่ถึง โอเคผมว่าน่าจะประมาณนี้ประมาณนี้กำลังโอเค แบบเราไม่ต้องเข้าไปใกล้ศัตรูมากก็ตบได้นะครับถือว่าตบไกลมากเลยนะ แล้วเกิดเราอัพพรสวรรค์เนี่ยโอ้โหผมคิดว่าน่าจะก๊อตจัดอะตัวเนี้ย โอเคเดี๋ยวงั้นเดี๋ยวผมจะพาไปเล่นในเกมมันเลยดีกว่านะครับว่า เจ้าเนี่ยทำประโยชน์อะไรได้บ้างนะครับในเกมโอ้ตอนนี้เราอยู่ในสนามเรียวนันนะครับ ผมฮาเซกาวะเบอร์6จะจัดการ
どんどん俺にボールを回せ。
ดูเขาว่าขึ้นไปดังเรียบร้อยครับ โอ้ ตอนนี้เขามี นี่ไงเป็นไงเจอท่าปาดลมผม
リバウンド
ลงยากนะ
桜木。
ให้มันได้อย่างนี้ ส่ง นี่ไงท่าเยอะไปหน่อย
何やってんだ。
นี่ล่ะทำอะไรอ่ะ นี่ล่ะเป็นไงเหมือนในหนังปะ นี่ล่ะเหมือนในหนังปะ นี่ <laughs> โอ้โหอย่างก๊อตผมบอกเลย เป็นไงผมอะฮาเซกาวะของจริง จากโชคุเลยนะเอ้ยโชคุก็บ้าแล้ว
決めてやる。
ส่งบอลให้เพื่อนส่งบอลให้พี่บ้างน้อง โอ้โหน้องไม่ส่งบอลให้พี่เลยครับ ส่งบอลให้เขาหน่อยเขาอุตส่าห์ตบขนาดนี้แล้ว เขาอุตส่าห์ตบขนาดนี้แล้วนะไม่ส่งให้เขาเลย
上等だ。
โอ้โห เร็วไปนะครับ คามงคามง ไปเลยรู้เขาว่า ส่งบอลให้ฉันหน่อยก็ได้สวย ให้ฉันได้โชว์ฟอร์มบ้าง เอาบอลไปฉันโดนประกบ เอาบอลไปฉันโดนประกบ สวย โหท่าบล็อกผมใกล้มาแล้วคือแบบไวจัด นี่ไงเป็นไงท่ากระ โอ๊ย โล่งๆไม่ลงอีกร้องลบเกมทิ้ง2รอบอะครับ ไม่ลง2รอบก็เกินไปแต่ว่าผมว่าอาจจะใช้ได้นะเพราะว่ามัน นี่ล่ะบล็อกไป5ลูกแล้วไงก๊อตปะ รู้เขาว่าบอกก็ steal เลยละกัน ผมขอ ulti สักทีหน่อยดิวะ นี่ล่ะก็โดดตบแบบเหมือนในอนิเมะไปเลยละกัน
俺ならいつでもブロックできると思ったのかい。
เมื่อกี้ก็โดดเป็น wave เลย โอ้ยกระโดดเป็น wave ยังสู้มิซุยไม่ได้นะสมแล้วที่เป็น
全国ナンバーワンだ。
point guard แห่งโชคุ ไม่ทันครับไม่เป็นไร เฮ้ยโหแม่งโล่งเลย
決めてやる。
ไปเพื่อนโล่งๆไม่นะ สวยครับโล่งๆอย่างนี้ต้องลงแล้วแหละ สวยตัดบอลได้ดีมาก
お前は俺に勝てない。
เป็นไงล่ะครับ <laughs> ผมบอกเลยวันนี้
決めてやる。上等だ。
อ้าวชิบหายแล้วไง นี่ล่ะก็ปิวไปอีกแล้ว <laughs> โอ้โหแม่งก้อนจัด นี่ล่ะโอ้โหลูกเขาว่าบอกก็ตบเองเลยละกันไปเพื่อนทำแต้มหน่อย
どんどん俺にボールを回せ。
เสียงคีย์บอร์ดจะดังหน่อยนะครับตอนนี้ผมโคตรจริงจัง เฮ้ยจุ๊บ ก็ไม่ค่อยได้จริง แอะเรียบร้อยแตก ก็ไม่ค่อยได้จริงจังเท่าไหร่นะครับแต่ว่าตัวทำแต้มเขามันจับทางเริ่มง่ายนะครับ สวย โหโล่งเลยว่ะ สวยเพื่อน ตบคีย์บอร์ดแทบแตก สวยเพื่อน ดูท่าวิ่งผมก่อนอย่า
決めてやる。上等だ。
ไม่นะเพื่อน ก็ยัดลงไปซ้ำเลยละกันเหลือ12 นาทีครับเอ้ย12 วิ12 นาทีก็เยอะเกิน
全国ナンバーワンだ。
มาดิดิฟมาดิฟมาชนแน่โอ้ย ล้ม
カモンカモン。
ขามงขา มง ก็โอ้ยมันเอามั่งว่ะ ตบคืนมั่งว่ะปิวเลยครับถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับอย่างนี้ต้องเช็คให้ละเอียดไปแล้วครับผมบ๊ายบาย